นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของลิงก์ไฟล์นะครับ jump list นะครับอันนี้นะครับ ลิงก์ไฟล์แล้วก็ jump list นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันนะครับ ในบทนี้ก็จะแบ่งออกจะมีหลายตัวอย่างนะครับ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เริ่มต้นนะครับลิงก์ไฟล์นะครับ มันก็จะเป็น shortcut นะครับที่ จะถูกเก็บเอาไว้นะครับ ตามผ่านนี้เลยนะครับ user ตามด้วย username นะครับ app data roaming Microsoft Windows แล้วก็ recent คือในโฟลเดอร์นี้นะครับ มันจะเป็นเรียกว่า jump list นะครับ มันจะ display นะครับ ไฟล์ต่างๆที่มีการเข้าถึง แต่มันจะเก็บไว้ด้วยเป็น shortcut นะครับ ก็คือไฟล์จะไม่ใหญ่มากนะครับ ไซส์ประมาณ 1-2K นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ก็คือเข้ามาในโฟลเดอร์นี้ปุ๊บนะครับ จะเห็นว่ามีการเปิดไฟล์ไปแล้วบ้าง ก็จะเรียงตามวันที่มาให้เลยนะครับ ว่าอย่างนี้คือว่านะครับ วันที่ 9 เดือน 8 นะครับ เวลา สามทุ่ม 55 นาทีนะครับ มีการเปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ ส่วนทางขวามือนี่เป็นไซส์ของ shortcut นะ ไม่ใช่ไซส์ของไฟล์จริงๆนะครับ เป็นแค่ shortcut นะครับ ก็จะบอกตามที่ส่วนนี้มาเลยนะครับ Jump list นะครับ ก็จะเป็น ฟีเจอร์นะครับ เป็นฟังก์ชันที่ถูกใช้มาตั้งแต่ Windows 7 นะครับ แล้วก็มันจะถูกสร้าง โดยอัตโนมัติขึ้นมาโดย Windows เองนะครับ อย่างเช่นนะ สมมุตินะครับว่าตรง Taskbar นะครับ ถ้าเราคลิกขวาปุ๊บเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามันจะขึ้นมาเลยว่านะครับ ที่ผ่านมานะครับ มีการใช้ มีการเปิด ตัวแอปตัวนี้นะครับ ไฟล์ชื่ออะไรบ้าง จะขึ้นมาให้เลย อันเนี้ยเขาเรียกว่า jump list นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็มีการใช้พวกนี้อยู่แล้วเป็นประจำวันนะครับ นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เป็น jump list นะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ ง่ายๆก็คือว่าจะลองเปิด โปรแกรม Paint ขึ้นมานะครับ เปิดปุ๊บนะครับ แล้วก็นะครับ คำนี้นะครับ แล้วก็เอารูปนะครับ เอารูปที่น่ารักนะครับ รูปเสือมาอันนี้เป็นสิงโตขาวนะครับ มาใส่ไว้ก่อนนะครับ คือเปิดรูปสิงโตขาวด้วยโปรแกรม Paint นะครับ อันที่1ปุ๊บนะครับ อันที่2 เปิดรูป Tiger นะครับ ด้วยโปรแกรม Paint เช่นเดียวกัน นะครับ ดูว่าจากการทำ2อย่างนี้ครับ มันเกิด log อะไรขึ้นมาบ้างนะครับ เราจะสามารถสืบค้นได้ว่ามีการเปิด2ไฟล์ 2 รูปภาพนี้จริงที่คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ครับ ก็ดูกัน อันแรกคือดูจาก ตรงนี้ก่อน แค่คลิกขวานะครับ ที่โปรแกรม Paintbrush จะเห็นไหมมีการ Paint นะครับ มีการใช้2ครั้ง มีการใช้โปรแกรม Paint 2ครั้ง เพื่อเปิดดูรูป สิงโตขาวนะครับ รูปสิงโตขาวกับในส่วนของ รูปของเสือนะครับ นี่ก็เป็นหลักฐานอันหนึ่งนะครับ ที่บอกได้นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของ link file ของ jump list นะครับ นะครับ เมื่อจะเข้าไปดูนะครับว่าเมื่อกี้เราเปิดผ่านตรงนี้ใช่ไหมครับจะเข้าไปดูว่าที่มันเก็บเอาไว้จริงๆเนี่ยที่เก็บลิงก์ไฟล์เอาไว้นะครับ ที่เป็น shortcut อยู่ที่ไหนก็คืออยู่ที่นี่นั่นเองนะครับ เหมือนได้บอกไปผ่านตามนี้เลยนะครับ recent item ก็จะเกิดขึ้นมา2ไฟล์ แต่ 2 ไฟล์นี้เป็น shortcut นะครับ จะบอกเลยว่ามีการเข้าถึงรูปภาพ 2 อันนี้นะครับ เมื่อวันที่ 9 เดือน 8 เวลา 4 ทุ่ม 30 นาที และเป็น shortcut ก็คือไม่ใช่ไฟล์จริงๆนะ แต่ว่าถ้าคลิกปุ๊บเนี่ยมันจะระบุเลยว่าไฟล์อยู่ไหนนะครับ จะบอกได้ว่าจะบอกที่อยู่ของไฟล์ต้องคลิกขวาที่รูปนี้นะครับ ก็จะบอกได้ว่าไฟล์นี้อยู่ที่เดสก์ท็อปนะครับ ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็น 2 วิธีนะ อันแรกนะครับก็คือ คลิกขวาตรง taskbar ที่โปรแกรมนั้นๆนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็น jump list อันที่ 2 เข้าไปดูยังโฟลเดอร์นี้เลย มี 2 วิธีนะครับ สีแดงคือวิธีที่ 1 สีฟ้าคือวิธีการที่ 2 คือสีแดงนี่ดูที่ jump list นะครับ ส่วนอันสีฟ้าเนี่ยก็คือดูที่ลิงก์ไฟล์เลยว่ามีลิงก์ไฟล์ไหนบ้างนะครับ ไม่งงนะ ขวามือคือ jump list ซ้ายมือคือลิงก์ไฟล์นะครับ ถัดมานะครับ เราสามารถที่จะมา enable นะครับ jump list ได้นะครับ ก็ start button ปุ๊บนะครับ set up ปุ๊บนะครับ เข้ามาที่ personalization นะครับ แล้วก็นะครับเข้ามาต่อที่ start ปุ๊บนะครับ จะเห็นว่านะครับ ตอนนี้นะครับ on อยู่นะครับ ตอนนี้ถ้าเราคลิกขวาที่โปรแกรมที่เราเปิดอยู่นะครับ มันก็จะมาว่ามีการใช้โปรแกรมนี้ไปเปิดโปรแกรมชื่อไหนขึ้นมาบ้างนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ไฟล์ของ PowerPoint ชื่อว่า RDP นะครับInternet History นะครับ คราวนี้ถ้าเราอันนี้ก็เป็น recent file ที่เพิ่งเปิดไปแล้วนะครับ นี่ก็เรียกว่า jump list นะครับ ถ้าเราทำการจากเมื่อกี้ on อยู่ใช่ไหมครับ เราก็มา off ปุ๊บ พอ off ปุ๊บเนี่ยครับ มันเป็นการ disable jump list ปุ๊บ กลับไปทดสอบใหม่นะครับ จะเห็นว่านะครับ เข้ามาที่ taskbar ที่โปรแกรม PowerPoint ปุ๊บนะครับ jump list จะไม่มีแล้วหายไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ นี่คือเป็นการ disable เอาไว้นะครับ แล้วก็นะครับ ถ้าเกิดเปิด on ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ต้องไป double click สักอันหนึ่งก่อนนะครับ มันถึงจะ display ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ display ขึ้นมาใหม่ตามนี้นะครับ นี่คือเป็นการเปิดปิด enable ในส่วนของ jump list ได้นะครับ แล้วก็ใน path location นะครับ ก็เป็น path เหมือนที่ได้บอกไป ก็เห็นว่านะครับ คือเมื่อสักครู่นี้เป็นการเปิดดูใน jump list เนี่ยเพียงแค่โปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งเท่านั้นถูกไหมครับ แต่ถ้าเข้ามาดูในโฟลเดอร์นี้ปุ๊บ มันจะเห็นทุกโปรแกรมเลยที่เปิดขึ้นมานะครับ นี่เปิดด้วยAdobe นะครับ เปิดด้วย PowerPoint ต่างๆ พวกนี้ครับ นี่เป็นโฟลเดอร์ นี่เป็นรูปภาพนะครับ ก็เห็นหมดทุก type ของโปรแกรมเลยนะครับ แล้วก็ ลองคลิกดูเห็นว่ามันจะบอกด้วยว่าครับ อันนี้ shortcut อันนี้นะครับ จริงๆแล้วไฟล์ ตัวจริงของมันเนี่ยอยู่ที่ไหน ก็จะบอกเราด้วยนะครับ อยู่ที่ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ก็ คลิกขวาดูปุ๊บก็เห็นนะครับ ไฟล์นี้นะครับ อยู่ตามนี้เลย นะครับ ถัดมาเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เมื่อกี้นี่เป็นPDF ไฟล์นะครับ ถัดมาเป็นรูปภาพบ้างนะครับ ปุ๊บนะครับ มันจะบอกว่าโอเคแหละ รูปภาพนี้อยู่ที่เดสก์ท็อปนะครับ ชื่อไฟล์อะไรนะครับ ถัดมานะครับ รูปนี้นะครับ แต่พอเรา ดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อจะเข้าถึงไฟล์นี้ คือนี่เป็น shortcut ถูกไหม ถ้าดับเบิลคลิกที่ shortcut ปุ๊บ มันจะวิ่งลิงก์ไปหาไฟล์จริงถูกไหมครับ แต่ปรากฏว่านะครับ ไอ้ไฟล์นี้นะครับ พอดับเบิลคลิกไปปุ๊บเนี่ย มันเกิดข้อความแจ้งขึ้นมาบอกว่าไฟล์นี้ ถูกลบไปแล้ว นะครับ คือตอนนี้มันอยู่ที่ Recycle Bin แล้วนะครับ เราสามารถที่จะตามไปดูไฟล์นี้จริงๆเนี่ยที่ Recycle Bin ได้นะครับ ก็เข้ามาที่ Recycle Bin ปุ๊บ ก็เห็นไฟล์นี้มีอยู่จริง ก็ทำการ restore กลับมาได้นะครับ ถัดมาตัวที่2นะครับ ก็นะครับมีสมมุติว่าตอนนี้คืออาจารย์มีการเคลียร์ตรงส่วนของ jump list ก่อนให้เป็น0ก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มต้นมีการสร้างไฟล์ใหม่เป็น Notepad ขึ้นมาไฟล์หนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น jump list test นะครับ ก็เห็นว่าเมื่อสร้างเสร็จปุ๊บบน desktop นะ สีฟ้านี่คือบน หน้าจอ desktop ของอาจารย์นะครับ พอสร้างเสร็จปุ๊บนะครับ จะเห็นว่า ใน jump list นะครับ ในโฟลเดอร์นี้ที่เก็บลิงก์ไฟล์ไว้เนี่ย มันจะเกิดไฟล์ขึ้นมานะครับ jump list วันที่ 4 เดือน 8 นะครับ สามทุ่ม 45 นาทีแต่เป็น shortcut นะ แต่ไฟล์จริงอยู่ที่บนเดสก์ท็อปนะครับ ให้ location จะบอกตรงกันเลยนะว่าตรงอยู่บนเดสก์ท็อปคือตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงกันนะครับ ข้อมูลตรงกันนะครับ ถูกสร้างขึ้นมาวันที่เท่านี้นะครับ ไอ้พวกนี้นะคือ นี่คือเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เป็นหลักฐานได้นะครับ ที่พิสูจน์ได้ว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มีการสร้างไฟล์ไว้จริง หรือมีการ copy ไฟล์นี้ขึ้นมาจริงนะครับ คือ หลักฐานพวกนี้มันเป็นการ เหมือนที่เราถามคนร้ายนะในชั้นศาลนะว่าเออเนี่ย เครื่องของคุณเนี่ย เคยมีการ ค้นหารูปภาพเสือหรือเปล่า นะครับ คนร้ายเนี่ยก็อาจจะไม่รู้หรอกว่าเราเนี่ยสามารถสืบค้นได้แล้วอาจจะบอกว่าผมไม่เคยครับ คือปฏิเสธทุกอย่างถูกไหมครับ ผมไม่เคยใช้คอมพิวเตอร์ค้นหารูปสัตว์ป่ามาก่อนเลย แต่พอดูในเครื่องเขาปุ๊บเห็นไหมครับ ดูใน Edit History ปุ๊บ ดูใน Jump List ปุ๊บ นะครับ ดู ค้นหาจากลิงก์ไฟล์ปุ๊บ ปรากฏว่ามีรูปภาพเสือขึ้นมา เห็นไหมว่าตอนนี้ ในชั้นศาลเนี่ยปรากฏว่าคนว่า ผู้ต้องหาคนนี้ให้การปฏิเสธซึ่งมันผิดกับข้อเท็จจริงที่มีในคอมพิวเตอร์ของเขา อันนี้แหละมันจะเป็นสิ่งที่ จะย้อนแย้งและทำให้ ผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะครับ จนแต้มจนต่อพยานหลักฐานได้และอาจจะยอมรับสารภาพขึ้นมาชั้นศาลได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันคือข้อมูลเล็กน้อยที่สำคัญ ที่จะพิสูจน์ชั้นศาลได้ว่าเขามีการเปิดรูปภาพนี้ขึ้นมาจริงนะครับ แต่ทั้งหมดก็เหมือนที่อาจารย์แบงค์ได้กล่าวไปคือว่ามันต้องอยู่ที่อัยการทนายหรือบุคลากรต่างๆเนี่ย ต้องมีทักษะในการที่จะหลอกล่อถามข้อมูลเขาด้วยนะครับ ถัดมานะครับเมื่อกี้เราใช้ ฟีเจอร์นะครับบน Windows นะครับไปแล้วนะครับถัดมาดูที่ freeware บ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น freeware ตัวหนึ่งนะครับที่ ชื่อว่า Jump List View นะครับ ดาวน์โหลดได้ที่นี้นะครับแต่ว่าอาจารย์อัพขึ้นไปในโฟลเดอร์ให้แล้วนะครับบนไดรฟ์ให้แล้วนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ เลือกเข้าไปในเปิดที่แอปพลิเคชันนะครับ รันปุ๊บนะครับก็จะโชว์ขึ้นมา ทาง อันบนนะเมนูอันบนหน้าต่างอันบนเนี่ยมันจะเป็น Jump List View ที่เป็นโฟลเดอร์ของ Windows อยู่แล้วนะครับไม่ใช่โปรแกรมนะแต่ข้างล่างตัวแดงๆเนี่ยเป็นโปรแกรมชื่อว่า Jump List View นะครับซึ่งมันจะเห็นว่านะครับ เดี๋ยวดูอ๋ออันนี้เป็นการเปิดแล้วก็ทำการรันโปรแกรมนี้นะครับนะครับ รัน Jump List View นะครับรันเสร็จปุ๊บนะครับดูตัวอย่างที่3กันนะครับ เริ่มต้นนะครับเริ่มต้น ทำการนะครับ เคลียร์ก่อนนะเราทำการเคลียร์ในส่วนของ List View ก่อนนะครับ พอเคลียร์เสร็จปุ๊บนะครับก็จะหายหมด อันนี้ไอ้ตรงข้างล่างนะครับพอเคลียร์เสร็จปุ๊บพอเราทำ disable jump list ใช่ไหมครับ ต้องมีการ reload ก่อนนะครับ reload พอ refresh ปุ๊บนะครับก็จะเคลียร์หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ หน้าต่างบนสุดนะครับก็เป็น บน Windows นะครับสีฟ้าคือ background ของ Desktop นะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็นโฟลเดอร์ที่เป็น Jump List ของเราที่เก็บที่เป็นแสดง Jump List ของเรานะครับซึ่งจะเก็บลิงก์ไฟล์นั่นเองนะครับ ตรงกลางนี่เป็นโฟลเดอร์ที่มีแล้วของ Windows ไม่ใช่โปรแกรมนะครับ ส่วนด้านล่างสุดนี่แหละคือโปรแกรม ที่ชื่อว่า Jump List View นะครับ เริ่มต้นอันนี้เข้ามาเปิดมา enable Jump List Function ใหม่นะครับเพื่อเปิดใช้งานได้ใหม่นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ บน Desktop นะครับทำการสร้างไฟล์ขึ้นมาสร้างไฟล์ Word ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ขึ้นมา อันนี้คือบน Desktop นะครับสร้างไฟล์ขึ้นมาชื่อว่า New Microsoft นะครับ แล้วก็นะครับตรงกลางนะครับ ใน Jump List นะครับก็จะแสดงว่ามี Word เกิดขึ้นมาแต่ Word อันนี้เป็น shortcut นะครับไซส์ 1K นะเพราะตัวจริงอยู่บน Desktop ไฟล์ตัวจริงของ Word นี้อยู่บน Desktop นะครับในโฟลเดอร์นี้เป็นแค่การเก็บ shortcut มาเฉยๆนะครับ แล้วก็นะครับในโปรแกรม Jump List View ก็จะปรากฏไฟล์นี้เช่นเดียวกัน นะครับ แต่มันจะบอกข้อมูลได้เยอะกว่านะครับ นี่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ ถัดมานะครับทำการ rename เปลี่ยนชื่อนะครับ ก็คือตั้งชื่อไฟล์นี้นะครับ จาก New Microsoft Word ก็กลายเป็น example 2 นะครับ จะเห็นว่านะครับ ในโปรแกรม Jump List View ครับ มันอัปเดตนะ กลายเป็น example 2 เห็นไหมครับ แต่ว่าในโฟลเดอร์นะครับ ยังไม่ปรากฏนะครับ เห็นไหม ในโฟลเดอร์นี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ชื่อยังเป็น New Microsoft อยู่ แต่ว่าในโปรแกรมมันฉลาดกว่า มันอัปเดตไปแล้วว่าไฟล์นี้ชื่อว่า example 2 แล้วนะครับ ต่างกันนะครับ แล้วก็เปิดบทนี้ขึ้นมาพิมพ์เข้าไปนะครับ Open File แล้วพิมพ์เข้าไปข้อมูลเข้าไปนะครับ จากนั้นกลับมาที่นะครับในโฟลเดอร์ของ Jump List นะครับ อาจารย์เรียกว่านี่ว่าเป็นโฟลเดอร์ Jump List แล้วกันนะครับได้เข้าใจง่ายได้ง่ายขึ้นแล้วก็เข้าใจตรงกันนะครับ ในโฟลเดอร์ Jump List นะครับ จะเห็นว่านะครับ ตอนนี้นะครับ มันจะกลายเป็นว่ามันจะเห็นว่านะครับ มี New Microsoft Word อันหนึ่งก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะเปิด Word เข้าไปเพื่อพิมพ์ข้อความนะครับ พอมีการพิมพ์ข้อความปุ๊บนะครับ มันค่อยรู้ว่าอันเนี้ยเป็นไฟล์ใหม่มันจะมองเป็นไฟล์ใหม่ชื่อว่า example 2 นะครับ เห็นว่าอันนี้อันล่างสีฟ้านะ previous record นะ เข้าถึงเมื่อเวลา 6:28 น.ส่วนอันบนสีแดงเวลา 6:34 น.นะครับ มันจะมองเป็นเหมือนคนละไฟล์กัน แต่ถ้าเกิดเป็นโปรแกรมนะครับ มันจะฉลาดนะ มันจะมองเห็นว่าเป็นโปรแกรมเดียวกัน เป็นชื่อไฟล์เดียวกันนะ example 2 2 อันนี้ก็เป็น example 2 2 เหมือนกัน example 2 2 อันแรกถูกเปิดเมื่อเวลานะครับจะตามนี้นะครับที่มี log บอกมานะครับ ถัดมาถ้าเป็น commercial software นะครับ ด้วยตัว Magnet นะครับ ก็พอเปิดมาถึงปุ๊บเนี่ย ทางซ้ายมือจะมีเมนู Jump List นะครับ ลิงก์ไฟล์มีแยกให้เลยนะครับ ก็จะดูได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่น Jump List ปุ๊บก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะบอกมา แล้วก็ทางขวามือจะเป็นเมนู detail ของไฟล์นี้นะครับ Jump List นะครับ นี่ก็จะดูง่ายๆขึ้นนะครับ ก็จบในส่วนของ Jump List เพียงแค่นี้นะครับ